สวัสดีครับมาอยู่ในช่วงนี้ครับอาสาทำดีครับ แล้วผมก็มาอยู่ที่ถนนเส้นนี้ครับ ถนนท่าพระจันทร์ครับแหล่งรวมวัยรุ่นน้อยใหญ่นะครับและที่สำคัญครับเขาบอกกันว่าสาวๆที่นี่น่ารักครับ แต่ที่สำคัญนะวันนี้ครับผมจะมาหาพิธีกรหน้าใหม่ครับก็ธรรมดาครับพิธีกรคนเก่าเขาดังแล้วเขาแบบ แยกวงครับแบบดังแล้วแบบลืมไม่มีค่อยมีเวลาให้กับเรานะครับ เอาใหม่5 4 3 2ครับแล้วภารกิจในวันนี้นะครับผมก็ได้รับมอบหมายครับให้มาตามหาพิธีกรหญิงหน้าใหม่ครับเพราะคนเก่าเขา ทิ้งเราไปแล้วครับ แต่อยากรู้ไหมครับว่าพิธีกร วันนี้นะครับที่ผมจะไปตามหาจะเป็นใครนั้น จะสวยขนาดไหนตามผมมาเลยครับ เอาเลยครับตามเลยครับ โทษนะครับ คือมาจากรายการอาสาสนุกนะครับคืออยากจะเชิญชวนมาเป็นพิธีกรหน้าใหม่ได้ปะครับ สนใจไหมครับ
ไม่ได้ค่ะติดเรียนนะคะเดี๋ยวต้องไปเรียนแล้ว
ครับขอบคุณครับ จะเชิญชวนให้เป็นพิธีกรหน้าใหม่สนใจไหมครับ
ตายแล้วจะกล้า
ไม่ดีกว่าค่ะ
ครับขอบคุณครับ ขอโทษนะครับ
ไม่อะไม่อะ
จะเชิญชวนให้เป็นพิธีกรหน้าใหม่สนใจไหมครับ
อ๋อ <laughs> ไม่เป็นไรดีกว่าค่ะ
ครับขอบคุณครับ เดินมาซะเหนื่อยเลยครับแต่คือไม่มีใครกล้า ที่จะมาเป็นพิธีกรหน้าใหม่กับเราเลยครับ เพราะว่าคนเก่าเขาทำไว้ดีมั้งครับ ไม่มีใครกล้าเทียบรุ่นจริงๆครับแต่ผมก็ไม่ยอมครับผมต้องหาต่อไปตามเลยครับ นี่ครับผมว่าผมเจอแล้วครับ อยู่ฝั่งนู้นครับกำลังเดินข้ามถนนมาเดี๋ยวเราไปตามดูกันเลยครับ สวัสดีครับ มาจากรายการอาสาสนุกนะครับ คือตอนนี้เรากำลังหาพิธีกรหน้าใหม่ครับน้องสนใจไหมครับ
พี่ไม่เอาหนูไม่กล้าไม่เอาค่ะพี่
รายการนี้ดังนะน้องคนเก่านี่แบบดังระเบิดระเบ้อไปเลยนะครับสนใจไหมครับ
พี่หนูเป็นคนขี้อายช่วยหน่อยไม่เอาไม่เอา หนูอายอ่ะพี่หนูไม่เคย
ไม่เป็นไรครับ สนใจไหมครับนะ
ไม่น่านะ
ไม่นานครับ
ก็ได้กันนะ
เห็นไหมครับน้องสนใจแล้วครับเดี๋ยวเราไปตามชมกันเลยครับว่าน้องเขาจะทำภารกิจสำเร็จไหมครับผม
เอาแล้วเหรอ สวัสดีค่ะนี่คือหนูมดนะคะ พี่หนูไม่มั่นใจเลยอะต่อคือว่าวันนี้นะคะก็มาเป็นพิธีกรวันแรกนะคะให้กับรายการ พี่เดี๋ยวก่อนคัดก่อนคือหนูไม่ไหวคือเดี๋ยวก่อนหนูมั่วมากอะพี่ขอโทษหนูว่าไม่ได้อะ นึงเดี๋ยววางก่อน วันนี้อยู่ที่ท่าพระจันทร์แต่ว่าส่วนตัวเราเป็นเด็กสยาม แล้วก็เป็นเด็กแบบชิคๆอะ แต่ว่าเราเป็นแบบเป็นพิธีกรมาแล้ว ก็เขินแต่ว่าจริงๆแล้วคืออาจจะคิดว่าเป็นเด็กสยามแล้วแบบเมื่อกี้มีผู้ชายมาขอเบอร์เยอะมากเลยอะ เฮ้ยพี่หนูพูดแรงไปเปล่าพูดอย่างนี้ออกอากาศได้เปล่าอะแรงไปหรอพี่โทษหนูไม่รู้ ไม่ถึง ไม่เอาหนูเขินอย่าพึ่งดิเอาเลยหรอแล้วก็วันนี้นะคะหนูมดนะคะก็ทำตัวมีประโยชน์มากๆเลยอะค่ะ เขินอะ แต่ว่าวันนี้นะคะก็ยังไม่ลืมที่จะต้องมาทำภารกิจทำความดีกันนะคะกับกล่องใบนี้เลยค่ะขอกล่องด้วยค่ะอ้าว ไม่ใช่กล่องคริสปี้ครีมอะค่ะ ไม่ถือได้ปะ และกล่องใบนี้แหละค่ะที่ทำให้คุณผู้ชมทุกคนเนี่ยมีความสุขและก็สนุกไปกับภารกิจทำความดี แต่หนูจะทำได้ หนูกลัวหนูเขินอ่ะ หนูมดทำไม่ได้หรือเปล่า งั้นเดี๋ยวตอนนี้เราก็ไปเริ่มต้นทำภารกิจกันเลยนะคะเดี๋ยวตามมดไปเลยค่ะฮะ อะไร อ๋อต้องดูกติกา โอ้ยโทษพี่หนูไม่รู้งั้นไปชมกติกาก่อนเลย พี่หนูไม่รู้จริงๆหนูไม่เคยเป็นพิธีกรนะ
กติกาอาสาทำดีกับกล่องมหาสนุกมีดังนี้ 1. ล้วงมือเข้าไปในกล่องและขวานให้ทั่ว 2. เลือกภารกิจทำดีแล้วหยิบออกมา 3. อ่านโจทย์ที่ได้รับแล้วทำตามให้สำเร็จ เมื่อทำภารกิจสำเร็จ อาสาสมัครจะได้รับของที่ระลึกอาสาทำดีไปครอบครอง
แม่ วันนี้เรามาอยู่กันที่แถวท่าพระจันทร์ค่ะแบบว่าที่แถวนี้เนี่ยคนเยอะจริงๆเลยแต่ละคนเนี่ยเดินหน้ามุยบึ้งตึงไม่ค่อยจะได้เห็นรอยยิ้มกันเลยงานภารกิจวันนี้ก็เลยอยากลองถ่ายรูปส่งรอยยิ้มและแชร์กันหน่อยดีไหมจัดไปโอเค พี่จะแชร์อะไรอันนี้ทำยังไงอ่ะ อุ๊ยโอ๊ยพี่ถ่ายแล้วเหรอเมื่อกี้ไม่เอาไม่เอาอย่าเพิ่งเมื่อกี้หนูซ้อมพี่เดี๋ยวกัน เอา งั้นตอนนี้นะคะเราก็ไปตามล่าหาอาสาสมัครกันเลยค่ะ พี่หนูเขินอะ โอ้ยพี่หนูไม่เคยเดี๋ยวก่อนเอาไงอะ สวัสดีค่ะ นี่คือหนูมดนะคะ จากรายการอะไรนะ อาสาสนุก ก็กำลังจะตามล่าหาอาสาสมัครมาทำภารกิจสนุกสนุกกันสนใจกันไหมคะ
สนใจค่ะ
สนใจเหรอสนใจเหรอภารกิจของเราอยู่ในกล่องใบนี้ค่ะ พร้อมยังคะลวงขึ้นมานะคะ
อุปกรณ์สื่อสารจับให้มั่นขออาสาที่น่ารัก มาสนุกแบบขำๆ อัพรอยยิ้มชาวไทยใจกล้าเข้าใน Facebook 2 คนนะจ๊ะ
ไหวป่ะ
ไหวอ่ะ
พี่หนูเขินว้ายเนี่ยอุปกรณ์ ได้แล้วอุปกรณ์เดี๋ยวต้องถ่ายรูปก่อนเพราะเดี๋ยวต้องไม่อัพรูป ถ่ายกันนะพวกเรา
Sha-la-la-la, sha-la-la-la. Home sweet home, home sweet home, home sweet.
เจอเพื่อนแล้ววัยเดียวกันเลย
I took the batteries out my mysticism and put 'em in my thinking cap. She's got a telescopic hallelujah hanging
อะไรเขาบอกว่า อุ๊ยอะไรอะ
for when it gets too complicated in the eye of the storm. Sha-la-la-la.
ว้า ต้องถ่ายรูปนะเพื่อจะเอารูปเนี่ยไปอัพลง Facebook ด้วยคนเห็นแล้วจะได้มีความสุข โทษนะมีใส่เข้าแป๊บนึง เบื่อใส่เข้ามา บอกว่าทำงานอยู่ไม่เข้าใจหรอ แล้วเดี๋ยวโทรกลับเดี๋ยวอัพรูปก่อน
Cavern when your judgment's on the run and you're acting like a
อยากโชว์รูปให้คุณผู้ชมดูจัง คือที่ถ่ายเมื่อกี้ คือมีแต่ภาพเนี้ย
But these are things she said before. Her steady hands may well have done the devil.
ตกใจอะไร ตกใจอะไรคะเมื่อกี้
ตกใจพี่อะค่ะ ตกใจคนสวย
หนูมีกล้องด้วยเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันนะ พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
เป็นไงล่ะคะการทำดีของเราในวันนี้ มันแบบว่าเลิศ เดี๋ยวก่อนเราว่าเราวิวสวยเราอยากถ่ายรูปเราเป็นคนชิค แป๊บนึงค่ะขอถ่ายรูปอย่าเพิ่งถ่ายนะ เดี๋ยวก่อนคือหลังไม่ค่อยดีแล้ว และตอนนี้ก็หมดเวลาของหนูมดแล้วนะคะ เป็นวันแรกเวลาผ่านไปเร็วเนี่ยยังเขินๆอยู่เลยอ่ะไม่ค่อยชิน เขาบอกว่าเดี๋ยวให้พบกันใหม่นะคะในรายการอะไร อาสาสนุกในช่วงอะไร อาสาทำดีกับกล่องมหาสนุกค่ะวันอะไรวันจันทร์หน้าเหรอคะพี่หนูขอเป็นพิธีกรอีกครั้งหนึ่งได้ไหม หนูรู้ว่าหนูสวย งั้นก็เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าหนูอาจจะได้เป็นพิธีกรอีกนะคะสำหรับวันนี้ลาเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะ